ไปกินไปกินไม่ต่อ
เอออืม
เนี่ย
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน กินข้าว
น่ะ อันน่ะ
ใน
สวัสดีพี่
เด้นาง
บ้านในเฮือนเลยได้พี่น้องเลย
น้องที่เขาโรงเรียนภาพเรื่องมึงเนี่ย
ต้องเก็บว่าเป็นห้าหน่วย
ต้มปลา
มาฮอดแล้วพี่น้อง
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่กับเก็บบ่
เห็นลูกต่อ
เออ
เมื่อมึงยังงาน
นี่กินโลดอ่ะกินกับข้าวตักแตนกับมัน
ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงพี่น้อง
เจ้าไม่ได้กินมาเนี่ย
มาพี่น้องกินข้าวนำ
ตักแตน
เขาเขาเอาตะกะเต
กันพี่น้องเลย
สบายด
นบงี
พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มากินข้าว
บง
อืม
เขาเอา
น้ำพ่อใหญ่พามอีก
กราบสบายดีพี่น้อง มาหอดบ้านแล้วมื้อนี้มันเด้อกินข้าวน้ำกันเจ็บแซ่บเด้อ
น้ำแม่ใหญ่เงิ่ง
อืม
กินให้ตากระติดมือจะยุ
กระติดนั่นแหละเฮ็ดดี
กินโตด่วนจ้ะ
อยากจะมันหอมไผ่
มาพี่น้องมา
อย่างเงี้ย
วางเฮ็ดบ่ร้อน
ต้องด่างล่างยุงเจีย
สุเทิงอยู่บ่แจวเนี่ย
ล่างแล้วนะ
ขึ้นมา
อืม
มีป่าเต้าอุ่นละแม่
ของกูเพิ่งเอากินเจ้ากันหน่อย
มา
ฮะ
ยังไปไหมครับไปทางบก
อ่ะอย่ามาอย่ามา
อืม
ปิดไป
เอามาเฮ้ยอืมเอามาอืม
แค่เราจะปัง
สบายดีพี่น้องกินข้าวนะพี่น้อง
อืมสำ
บ่กินเสือเนาะ
สำต้มปลาเนี่ย
อืม
สามมื้อเนาะหามื้อสี่มื้อเนาะ
อืม
กี่ขึ้น
เห็นไหม
กลับมาอีกเจ้ามาชงคอคอยมาชงเจ้าเลยเนี่ย
สี่คืนหามื้อ
อืม
กี่ขึ้นหามือ
ภายในรอบวันนี้มือ
สบายดีพี่น้อง ลืม
มือกับหูจักสอง
เอาอย่าลืมไป
อืม
บ่อน
อืม
อืม
เลี้ยงแปรกับหูจักละ
คือชีข่วงพวก
รอเพิ่งมาเขา
ตะแคะกับหูจักละมือผู้เดียววันนี้
เออไปผู้เดียวมาได้นะ
อืม ได้อยู่ไป
หาย
มาได้บ้านเนี่ย
ไป
ว่ามา
บอกคุณเฮาว่าขันอยากไปไปขันอยากไป
คำเมนไปเยี่ยมนะก็มาได้บ้านนะ
รู้จักเพื่อนรู้จักซ่านรู้จักเลย
อืม
ทางไปตะแคะของ
อืม
อืม
ทางไปถักแขกกะแลนเขาไปหอดวงเว้งอันนั้นกะแลนโง่
อยู่เพิ่นนี่บัดขึ้นขึ้นตามนางเอ็นว่าว่าหัวใจลุกขึ้นลุกลงเหาะซึ่งฮ้อนหนาวหนาว
ง่ายบ่จือได้กูน่ะไปสวรรค์กูก็บ่จือไปทางไหนกูก็บ่จือ
อืม
บัดขึ้นตามบัน
เรื่องพูดเนาะ
หึ
ไอ้สอนจะเมื่อยไป
อืม
จักทางก็ขุดอืม
ข้าวบ่จัก
อืม
อันน่ะเฮ้ย
บัดขึ้นตามบันบัดแรงบัดเป็น
ทำนกแอ่นจะมาทำนางแอ่นน่ะจะมาลายตาลายแหง่ลายโหนแต่บ่เฮ้ย
จังหวะ
ทำใหญ่เจ้าสิเบิดหัวพูดตัวน่ะ
ได้เงิงตื่นตาตื่นใจไปถึง
ขึ้นไปได้เครื่องเดียวนะบ่เครื่องทำน้อยเดียว
เฮาน่ะใจอย่าขาดไป
ห้าบ่เห็นจักเทื่อเฮาก็ได้
โบ้
หายใจจนสวุบสวาบ
เจ้า
อืม
เฮ้ยนี่เอาไหมนี่เอานี่
หายใจสวุบสวาบมันช่วยออกมา
เอียงขึ้นบ่
มึงอีขึ้นบ่ได้ได้ทำนะลงเฮาลงก่อนเด้อแม่มันก็บอกนะ
ขึ้นขั้นใดอัน
อีเดินขึ้นได้อีเดิน
อัน ห้องอันจะกี่ปอกตุ้ยขึ้นไปจากที่บานนี้โง่ขึ้นจากที่
เห็น
โง่ขึ้นที่ใช่
คุณเอาเบิ่งว่า
อืม
เบิ่งใน YouTube
อันนั้นอยู่บ้านตะคอยอะนะทำนังเอ็นนะ
อืม อืม ตามน้องแอนนี่
โง่
ตามน้องแอนยังยังบ่ได้เอาลง
มาบางไดเนี่ย อืม
ไป
อืม
รอเบิ่งพี่น้องเลยรอเบิ่งรอ
เอา
เข้าเจ้าไต้อันไผ่ผ้านั่นขู่ซอยขู่มุมหัวกระไดอันซีเมนต์เขาเจ้าเฮ็ดไปผักขู่มุม
ส้ม ครับครับ
เราจะไปเล่นจะเนาะที่เฮือเนาะ
หากได้เมื่อยเฮ้ยเข่าผู้เฮ้ย
อืม
มันก็ได้สิหันใจได้มันก็
มันจูบเด้บ่า
อืม
มีโอกาสได้ไปเล่นพี่น้องก็ขี่เรือล่อง
เฮาน่ะเมื่อยเฮาน่ะสะวอยสะวอยอยู่หัวใจ
ว่า
โอ้ย
เป็น
เห็นจะจ้อยเขาคน
หัวใจเป็นตุบๆอืม
คือป่าไปบ่ได้ดอกกันนั่น
โอ้ยบ่ไปตาดอกหมอแข่งดีคนร้ายแห่งอึดอัด
เฮาเฮาจนอยากล้มหั่นน่ะเฮาชวนออกมา
ไปอันนั้นเด้ ไปอันเจ้าก็พระอีห้างบ่
อืม
ไปพี่แล้วเนี่ยนะรถจะจากสอบ คนหลายๆน่ะ
โอ้ย
ไปยืนอยู่บัก
คำแม่นอัน
บักใจบักอู้บักเตะ
คำแม่นต้องเที่ยวคนหลายๆนั่นเข้าบ่ได้หรอกเฮ้ยเอ้ยก็ไปขาบแต่อัน
เจะจะแม่นางแอนแหละนางแอนแหละคือเฮาไปขาอับนะ
อืมนั่งเองได้หมอืม
คันแม่นมีผู้ไปนำมีคนย่านก็ขอยรอดสุดอยู่
อืม
พอเห็นแล้วถือว่าถือผ้าที่ผ้านั่นคือขึ้นไป
อันนี้ไปเพราะว่าไปผู้เดียวก็เย็นเขาเย็นเขาย่านเด้อ
โอ
คนบ่หลายเนาะ
้ย
โอ้
จักสิย้านหยังในถ้ำมันน่ะ
บ่ไหวย่านบ่ย่านเด้อมืด
หลาย ยานดอก
อย่ามากระลืบเขาแห้งเพราะ
เออบ่แล้วย่านจักหน่อยมันปุดปิดเงี้ยออกมาแล้วมวยว่าเอาเลย
คนบ่หลายเนาะ
คันคนพาไปเที่ยวใครอยู่เนาะ
อืม อืม
ทางหลุมก็มีเหือทางหลุมก็นี่
พาไป
มีเฮือเจ้าอยากขี่เฮือก็ได้
แม่น้ำทางหลุมนะ
สลิงก็มี
อืม
อันอยากขี่สลิงก็ได้
ตะลิ่งก็มี
อันเอาไปยังว่าสองคนบ่ก็ยังว่าเออพอสิไป
อืม
โอ้ยกูเมื่อยอัน
เลาะไปเห็นไปหา อันนี้ไปฮอดแล้วนะบ่ไหวอะ
เมื่อยเพราะแห้งอะนะใจจะแบบไปชึ่งอยู่ค่ะ
มันไปขึ้นไปอยู่ท่าบ้านผาแรงอะผัด
มัน จะ
ป้าเดี๋ยวก้มเงยก้มเงยอยู่หันไม่มีไผเมยจะคนได้
อืม บ่เออบ่ได้เมื่อย
ไปเบิ่งพลซีก็บ่ได้นะจน
บ่เมื่อย
อืม
รอดไปจนข้านไปไม่เห็นจมเมย
อืม ทำต้นนั้นขึ้นไปกับหันใจมอนหลอดๆคือเก่าอันนี้มันเป็นอยากหันผืดนะเฮ้ยมันก็
มัน
แบบอากาศ
ชู
มันจะที่จูบ
บอกเขาไปจังเลย
เออ อากาศบ่เข้า
หักเย็นเย็นจนหนาว
อืม
เย็นจนหนาวหักแบบหันใจผืดนะเฮ้ย
มีคนอยู่จังอ่ะ
มื้อเลยเขาเจ้าอยู่นอก
ไปไปจิไปอยู่มีแต่เจ้าไปเที่ยวเองหั่นแหละ
อยู่นอก
เรือ
เอ้า
ก็มีคน
ก็นอน
แล้วว่ามีผู้งาม
หานอาหง
อยู่นอก
ผู้
อาหาร
ไปสิอึดหยังอยู่นอก
มีแต่เขาเก็บเงินทาผู้สาวพัน
อืม
อืม
เอาไป
คันขี่เรือแล้วเขาเขาพาเหินขี่
อยู่นอก
อืม
นั่นใช้ผู้ขี่เรือนั่นใช้คนสิพา
ก็มีแหละคนอยู่หันเอ็ดเล็กเอ็ดเนยเนี่ย
โอ้ยมันมีแหละคันว่าขี่เรือบ่เขาก็
อืมเขา
สิย่างพาเจ้าย่างออกเลย
ว่อเขาก็มีเด้
อืม
อื
เขาบอกว่าคนเข้าไป
มอืม
เขาอยากขี่เรือ
คันจัน
อืมผ้าเที่ยวผ้าหยัง
คันเขาบอกภาคครับและใช้ได้เคยเป็นเนาะ
อืมอืม
อืม
เขาก็พาไปอะ
มีผู้ขี่พาขี่เรือแล้วก็
อยู่ภูน่ะมีมีหวยว่าจะซั่นในพื้นน่ะ
มีผู้พาเฮ็ดสลิง
อืม
คอยไปซุก
มีหวยมีห้องตามห้องผู้ในพื้นน่ะทั้งเทิงปัดโกนกูโป่งคือล้างเฮือนนี่แหละ เป็นอัน คือเฮามุ่งเฮือนไปนี่แหละ
เออ
ทำบากไง
เขานับถือมาแต่ทำถือเลขเขา เขาเห็นเลขเห็นเบอร์แต่ก็ไม่เห็นยา
อืม
การผู้ใดน่าได้หลาย
เขาอันทำอันเข้มบ้านอีแจ้งน่ะอีจุ้ยไปบักใจไปเห็นเลขเลข 14
สิบสี่พอเจออยู่
ค่ะขนาดเลขไทยจอเขาได้เขาได้หาพันกีบ
คันแม่นคนมากเล่นค่ะ คันเล่นนะตึก
ซื้อแล้ว
เออ
โอ้
ซื้อหาพันกืบ
น่าคือซื้อน้อยใช่ค่ะ
เห็นคักกะลี
โทรมาให้ไปชื่อน้ำอีโนน้ำอื่นนะเปิดสิหาเอา
หาพันกีบกับเขาหักเรือกับมาเรือสามแสนกว่าเขาซื้อมาแสนกว่าซื้ออืมจักแม่กระเบื้อมาตอมจักแม่เผิงมาตอมโดดหลายไปนำ
อัน อันสิบสี่ด้วยอันขากปัญญัง
สิบ
อืม
ออกมา
สี่
ข้างข้างล่างนะสิบสี่ข้างบนนะเก้าสี่เลขแมวซื้อไปนำ
เลขนะงามเลขนะ
มึงบ่โทรมาบอกกูหน่อย
บัดนี้บัดนี้เลขเล่าวก็
สิบสี่หาสี่เก้าสี่อันเก่า
เลขเล่าวก็ออกน้ำก้นเขาก็ออกแมวคือเก่าไปพาไปซื้อแมวจะไปซื้อชิ
อืม
กูโทรมาบอกว่า
หายโจกด้วยเนาะ
โอ้ย
งานซื้อที่หลายๆเนี่ยตัวเห็นเหล็กอะ
กระดำเว้ยคนทางนี้เขาซื้อเขาไปขอเลขเขาถือเป็นตื้อผม
ถ่ายคลิปอยู่ จะ เอาว่าเอาว่า
เขาจะมาสั่งน่ะ
อยู่ทำมาแล้วเขาสร้างให้เลย รถไฟฟ้าไฟฟ้าเขาซื้อให้ เขาซื้อตื้อหนึง
เออ อ่า
อืมเยอะกู
แต่ว่าไม่เท่าคูณเบิ่งเขาลงให้เบิ่งอยู่เนาะ
มึงเบิ่งมึงบ่เบิ่งเลขเหรอ
อืม
โอ้ยจนบอกสิบสี่พี่น้องสิบสี่อยู่
เว้า ลงคลิปก็เว้าใส่คลิปนะ14เด้อเห็น 14
FC ก็ถือหลายคนนะครับเพราะเขาถึงหน่อยถึงหลาย
เออ
ก็จังว่าอัน
เขาก็เห็นอยู่บ่ว่ามึงมึงเว้านะ
เห็น
อืม
บางคนก็ถือชื่อน้อย
มันเป็นหากไม้ได้ไหมเท่า
อย่าคือหางใหม่นี่เกี่ยวมา
หากไม้แล้ว เกี่ยวมางามมาเลยเลขนะ
เออ
มาใกล้มากกับไผเห็นหยังอีซื่อบ่เห็นหยังเฮาเห็น14ก็ออก14แล้วฮะ
ผมไปเจออยู่งวกแงนอยู่ไปประเห็นโลดนะ
มันบังเอิญเนาะ
อืม
ครับ แต่ละคนเข้าไปนะก็จะบ่เห็น
บ่เห็นอีนายนั่นได้จะขอเลข
อืม
จากน้ำซุปน้ำหวานจากเราซื้อหรือบ่ซื้อหมูอีนายเท้านั่นเองขอเลขนะฮะ
เออ
น้ำซุปสองปอง
ไปดูของเฮานะอธิษฐานกันยังกับบ่ดังหมอใจน่ะ
นี่กันแม่ก็บ่ดัง
หมอใจน่ะดัง
อืม
แม่กำลังคุยบ่ดัง
อืม
บ่ดังจักลี่อันเนี้ยดัง
เอ้ยจำป้าบ้านโทษแล้วไปลูกอยู่อีอีบ่ดัง
อืม
หมอใจดังเป็นดวงวงอยู่ขับถาม
มันพ่นบ่ดังแล้วข่อย
หึ
มันพ่นบ่ดังไปดู
อืมบ่ดังอันลูกกันยัง
มีแจ้งกะดังงานดงแดงกะดังก็เพิ่นอาจารย์เลยงานดงแดง
ยายเยาะไม่เนื้อลูกตอน
เอามาแล้ว
อืมลูกนะอืม
มันตายน่ะบ่เป็นตาย้านดอก
ดังพอทำหนึ่งก็ยาได้ทำนี้เลย
อันนั้นปุ๊บ
ไม่ได้ว่า
ยงยงก็
อืม
แม่หันยังขึ้นแน่น้อยหนึ่งนักคุยบ่ได้จักหน่อยเลย
รูป รูปสามบาทสี่บาทกลับไปรูปใหม่ก็ยังดัง
อืมคันอันมือมันดังบ่
อื้อหือ
ชมชมความอธิษฐานอยู่แล้วทำห้ามนี่อธิษฐานหยังก็บ่ได้
บ้างมันฮ้อน
อันครับขึ้นเห็นได้ไดอันพ่อเอ้ยจะมาเห็นอันอันนี้ห้องอยู่ในภูภูสูงๆภูเขาไปหาส่องถามส่องเจียไปเลยเลยจะว่าไปเห็นผาได้ผาก็มีแต่ผาไม้ดอกเฮ้ย
พระนะ
เออผาไม้ขึ้นในถ้ำผาเฮาหั่นแหละ
เออ
มาหักอยู่สูง สูงกระดอถ้ำอันนั้นก็ได้
ถ้ามีนุ่ง
บอกแล้ว
แต่ว่าพระแก้วพระ
ยัง
เนาะวัตถุนะหันไปอันในถ้ำมันนางแอนนี่
อืม
ทำบ้านนคร
ถ้าไผเห็นหยังล่ะบ่ให้บายบ่ให้ไปต้องบอนวายกับต้องจำบอน อันนี้สิ่งหนึ่งก็เลี้ยกับไปกับโอ๊ย
อยู่อันนี้บ่มีดอกทำนางเองบ่เห็นพระเห็นเจ้า
อืม
เอาแม่
อืม
แบบมองท่องเที่ยว
เห็นพระฮู้ไว้เป็นสันนุ่งผ้าจะลง
เออแบบมองท่องเที่ยว
อืมมองท่องเที่ยวอะนะพี่น้อง
ทำเขาคุยมา
ขี่สลิงก็ได้ ขี่เรือก็ได้ เที่ยวซื่อๆก็ลง
ที่เห็นแต่เด็กขึ้นมาในเรื่องนุ่งผ้าจะลงไงอ่ะ
อืม
เออ
โอ้ยไกล
ขี่ช่องหนูด้วยก็แม่
คันไปยมราชป่านนี้ก็บ่ได้มา
กับเจ้าโทรไปว่าย่างบ่ได้ แต่งานที่สิไปอยู่เนาะเจย
ว่าสิไปนอนจักคืนพู้นแหล้ว
อืมโทรไปว่าย่างบ่ได้
ไปโลดก็ได้ว่าเอาอยู่
ฮะ
ไปโลดว่ะ
อืม
ไปโหลดกันแล้วว่าบุชุดหนาชุดดังมีแต่ว่าง
อืม
อืม
โทรมายังทางยังมาขาดอีเมลเอ้ยเพราะยังมาชุดว่างเดี๋ยวมีแต่ว่างกับว่าง
ตักในป่า เมื่อไม่ตี
นั่นแหละป้านนี่บ่ทันได้มาดอก
โทรนำกับบ่เพราะว่าปิดเครื่อง
ใช่หอบภาพแต่เว้นว่าปิด
จักเว้าว่าติดต่อบ่ได้โทรมานำมา
โอ้ยว่ะไอพ่อก็ว่ายังมูเรื่องมันไม่ได้ปิด
บักเกียมกับอืมโทรไปอืมถ่ายแล้ว
แม่
หาพี่น้องมาพบปะกันคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้
อ้าวคุณตาไทย
ลาพี่น้องไปก่อน
เมื่อว่างเว้น
กินมันบ่โลก
นอนตลาด
ยินดีพี่น้องสบายดีพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
มันกินแล้วมันกินปลา